ไก่จะอยู่กับไก่ อินทรีจะอยู่กับอินทรีเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ ถ้าคุณอยากสำเร็จมากขึ้นนอกจาก skill ที่คุณต้องมีจิตใจดีๆ หรือการคิดบวกที่คุณต้องมีก็คือการอยู่ใกล้คนสำเร็จครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ใกล้คนสำเร็จเนี่ยสิ่งที่มันน่าแปลกของมนุษย์ก็คือ เวลาเราอยู่ใกล้ใคร เราจะเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นพวกเขาอยู่เสมอ เคยมีเพื่อนของคุณไหมครับที่คุณอยู่ใกล้แล้วคุณเลียนแบบวิธีหัวเราะวิธีการพูดแบบพวกเขา และแน่นอนครับตอนที่โอป้าเปลี่ยนชีวิตเนี่ยก็อยู่ใกล้คนสำเร็จมากเลยนะครับซึ่งแน่นอนตอนที่เราเนี่ยไม่ได้อยู่กับเพื่อนแบบนี้เนี่ยเราก็มีแต่ไปปาร์ตี้ไปกินเหล้าครับมีแต่เรื่องใช้เงินมีแต่เรื่องไปช้อปปิ้งครับซึ่งมันไม่ได้ผิดนะครับเป็นเรื่องของการใช้ชีวิต แต่ว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้นเลยครับตลอดครึ่งชีวิตที่โอป้าทำงานประจำมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอโอป้านะครับเริ่มย้ายสังคมนะครับเข้ามาสู่การพัฒนาตัวเอง เริ่มเจอเพื่อนที่คิดเหมือนกันนะคิดในเรื่องของธุรกิจการตลาดนะคะหรือการสร้างตัวเองเนี่ยในการสร้างชีวิตเนี่ยหรือการที่สร้างตัวตนในออนไลน์ อันนี้ก็เริ่มทำให้โอป้าเชื่อว่าเฮ้ยเส้นทางของฉันเนี่ยมันเป็นไปได้ เพราะบางครั้งคุณอยู่กับคนที่ดับฝันคุณ คุณรู้สึกเป็นไปได้ไหมครับคำตอบก็คือ no เป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยู่กับเพื่อนที่สนับสนุนคุณ เขาเชื่อว่าคุณทำได้ เขาสามารถที่จะ guideline คุณได้ เพราะว่าเขาอาบน้ำร้อนมาก่อน เขามีประสบการณ์มาก่อน เขาอาจจะบอกคุณได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่คุณอยู่ใกล้คนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนที่เขาใน action ลงมือทำอันนี้จะทำให้คุณสำเร็จได้ง่าย ตอนที่โอป้าทำออนไลน์นะครับ ต้องบอกเลยว่าไม่มีเพื่อนกดไลค์กดเม้นต์กดแชร์ เพื่อนที่โอป้าคบนะครับ ก็จะเป็นโทนี่โรบินใน IG โทนี่โรบินใน YouTube ทุกๆคนเนี่ยจะอยู่ใน YouTube และ IG นะครับ โอป้าก็ไปติดตามดูพวกเขานะครับ แล้วโอป้าก็ใช้ความคิดว่าบ้าครับ พี่อาจจะมองว่าโอป้าบ้าก็ได้ในวันนั้น ป้าบอกว่านี่เราเป็นเพื่อนกันนะโทนี่โรบิน นี่เราเป็นเพื่อนกันนะจิมโรนเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ครับ ที่คุณไปศึกษาไม่ว่าจะเป็นคนที่สำเร็จมีชีวิตอยู่และไม่มีชีวิตอยู่ไปศึกษาพวกเขา เพราะว่าบางท่านก็ไม่ได้มีชีวิตอยู่แล้วนะครับ แต่เขาอาจจะมีช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับที่คนเอามาเล่า หรือบางครั้งคุณไปเจอตัวจริงได้ไหมที่เป็นคนสำเร็จนะแบบนี้ก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าคุณได้มีโอกาสจริงๆ ก็ใช้วิธีเหมือนโอป้าในตอนเริ่มต้นครับ เพราะตอนนั้นก็ไม่รู้จักใครครับ ก็ไปดูตาม IG ไปดูตาม YouTube นะครับที่มีคนสำเร็จคนดังนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อนกับพวกเขา คือไป follow พวกเขานะครับ ก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนแล้วถูกไหมนะ เพราะฉะนั้นหรือบางทีหาโอกาสกินข้าวนะครับ พบปะเพื่อนๆ กับคนที่ประสบความสำเร็จ กับคนที่จะสามารถเนี่ย guideline ธุรกิจคุณได้ มีเรื่องหนึ่งครับที่อยากจะแชร์แบ่งปันคุณโทนี่โรบินนะครับเขาได้พูดในคลาส Date with Destiny นะครับที่โอป้าได้เรียนกับเขาเขาบอกว่าในปีหนึ่งเนี่ยโทนี่โรบินก็จะไป hang out ประมาณ 3 ครั้ง hang out คือไม่ใช่เมาเหล้านะครับ แต่ว่าไปกินข้าวพบปะสังสรรค์กับระดับ CEO หรือนักธุรกิจชื่อดังมากมายครับเพื่อแลกเปลี่ยนความคิด คุณเห็นไหมครับว่าเวลาที่มีความคิดต่างๆเนี่ยสนับสนุนคุณสิ่งแวดล้อมต่างๆ มันจะเอื้อนะครับให้คุณสำเร็จได้เร็วขึ้น มันคือการเดินทางที่เหมือนกับติด speed อะในขณะที่ผู้อื่นเขาก็เดินทาง แต่คุณอะเหมือนติด speed นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะติด speed ความร่ำรวย เปลี่ยนสิ่งแวดล้อมที่คุณอยู่ เปลี่ยนเพื่อนที่คุณคบ ไม่ได้ให้เลิกคบนะครับ แต่แค่เปลี่ยน มาอยู่กับคนที่เขาสนับสนุนคุณ ให้กำลังใจคุณ และสามารถที่จะ guideline คุณได้ว่าสิ่งนี้ต้องทำยังไง 1 2 3 4 5 เพราะโอป้ามีเพื่อนดีนะครับในเมื่อ 2 ปีที่แล้ว จึงทำให้โอป้ามีวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะพวกเขาสนับสนุนตลอดเลยว่าเงินหาง่ายนะโอป้าแล้วโอป้าทำได้แน่นอน การสร้างตัวตนมันรวยได้นะ ไม่ต้องไปยิง ad หรอกนะ หรือโอป้าสามารถขายของได้โอป้าสามารถที่จะร่ำรวยจากออนไลน์ได้และแน่นอนครับปัจจุบันเนี่ยโอป้าก็ซื้อที่ดินให้ที่บ้านคืนครับ แล้วก็สามารถที่จะปลดหนี้ได้ทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นผลลัพธ์เหมือนกันที่อยู่ในออนไลน์ เพราะฉะนั้นคุณแค่เชื่อในสิ่งที่มันควรเชื่อจากสิ่งแวดล้อมจากเพื่อนที่คุณคบ ใครเห็นว่าเป็นประโยชน์พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเป็นประโยชน์โอป้าอิสาน Master Coach NLP สวัสดีครับ